ยุโรปเนี่ยยังคงเหนื่อยกับเงินเฟ้อนะครับพาดหัวข่าว CNBC ครั้งนี้ใช้คำว่า stubborn นะ stubborn แปลว่าดื้อด้านนะฮะดื้อด้าน inflation stubborn inflation แปลว่าเงินเฟ้อที่ดื้อด้าน เงินเฟ้อดื้อโคตรๆเงินเฟ้อทั้งดื้อทั้งด้านนะฮะแล้วก็ will remain at very high level ยังคงอยู่ในระดับสูงเช่นเดิม ดื้อแล้วดื้อแล้วก็ไม่ยอมลงด้วยนะครับ German Central Bank President say นะครับก็ออกมาเตือนทุกคนแล้วนะ บอกว่าเฮ้ยยุโรปก็ไม่ค่อยไหวว่ะ แก้เงินเฟ้อไม่ค่อยรอดเหมือนกันนะค่อนข้างเหนื่อยนะเราเห็นการขึ้นดอกเบี้ยของยุโรปเริ่มขึ้นตามบ้างแล้วนะตามอเมริกาไป แต่ว่าก็ยังขึ้นไม่เท่านะ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นผลอะไรเหมือนกับที่อเมริกาทำเลยงั้นก็ทางเยอรมันก็เริ่มออกมาพูดแล้วละว่า เฮ้ยดื้อชิบหายเลยนะ ถ้าเป็นภาษาไทย ดื้อมาก เดี๋ยวเราดูกันต่อไปว่าจะแก้ยังไง อาจจะต้องรอประชุมครั้งหน้านะครับสำหรับสหภาพยุโรปใน ECB ไปดูกันต่อฮะ ผมพามาที่ดู Mortgage Rate นิดหนึ่ง เมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงตัวบ้านที่อเมริกาไปแล้วนะครับ วันนี้พาดหัวข่าวของNBC News นะฮะ คือเวลาเราอ่านข่าวเนี่ยมันจะย้อนแย้งนิดนึงนะ เมื่อวานเนี่ยเราบอกว่า demand อะไรนะ ดอกเบี้ยก็สูง แต่คนก็ยังซื้อบ้านอยู่เลยนะ แสดงว่าก็ยังแก้ไม่หายดีเนาะพอเรามาอ่านอีกสำนักหนึ่ง แล้วอ่านข่าวอีกข่าวหนึ่ง อันนี้บอกว่า demand drop แล้ว lowest level nearly 3 decade ฟังแล้วก็แบบ โอ้โอมันตกลงมัน drop หรือมันขึ้นนะฮะตกลงใครรายงานผิดรายงานถูกนะฮะ จริงๆมันก็ถูกหมดแหละ แต่ว่าเราต้องดูบริบทด้วยว่าเขาไปมองตรงมุมไหนนะครับ อย่างอันเนี้ยในมุมหนึ่งที่เขาบอกว่ามันลดลงนะ drop 6% นะฮะ compare to อะไรครับ compare to previous week นะ previous week ก็คือเทียบกับสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้ไม่ได้เทียบเดือนด้วยนะ เทียบกับสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้กับสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้คนซื้อบ้านน้อยลง แม่ คือต้องเข้าใจว่าถ้าภาพใหญ่คือยังสูงอยู่ แต่เริ่ม drop แล้ว drop ในรายสัปดาห์ ถ้าพูดถึง time frame ย่อยนะ เหมือนบอก Bitcoin ขึ้นแล้ว พูดถึง time frame ไหนอะไอ้ข่าวหนึ่งขึ้นแล้วขึ้น time frame day อีกคนบอกว่า ลดแล้วตกลงมันขึ้นหรือมันลดวะเอามันลดใน time frame ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะ อันนี้ก็ถ้าเทียบเป็น week แล้วกันนะ ลดลงแล้วนะฮะลดลงบ้างแล้ว แต่ว่ามันเล็กไปปะ week อะนะหลายสำนักก็เอาไปวิเคราะห์กันต่อว่าเอ้ยนี่จะเป็นสัญญาณที่ดีนะเจโรมอยากเห็นสัญญาณแบบนี้แหละ ลดลงแล้วนะ แต่มันลดลงเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วอ่ะมันยังไม่ได้วะ <laughs> ต้องดูสักเดือนหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เพราะฉะนั้น mortgage rate และพาดหัวข่าวนี้ก็โอเคแหละ ลดลงเราลองดูกันต่อไป แต่ที่อยากชวนดูนะก็คือเรื่องของตัวดอกเบี้ยมากกว่า ดอกเบี้ยเนี่ยมันเริ่มปรับระดับขึ้นไป เป็น 6.62 ถึง 6.71 เวลากู้บ้านที่อเมริกาตอนนี้ ดอกเบี้ยขึ้นไปประมาณนี้ ผมมองว่าถ้าขึ้นไปมากกว่านี้หรือประมาณนี้ก็หนักแล้วนะ ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วแตะเลข 7 เมื่อไหร่เนี่ย demand drop จริงแน่นอนนะที่เราคุยกันว่าคนอเมริกันรับได้ประมาณ 6.5 6.5 ก็ยังพอทนก็จะซื้อบ้านได้อยู่ แต่ว่าถ้าปรับขึ้นไป 7 เมื่อไหร่นี่ก็จะ drop นะจะไม่มีคนซื้อ ก็ดูกันต่อไปครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการขยับดอกขึ้นแล้วกันนะอยากชวนดูตรงนี้มากกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปดู A years later นะครับ Fed is still a long way to go the fight against inflation นะครับ อยากจบที่ข่าวนี้เลยนะฮะไม่ให้จบรายการนะ จบเอกภาพ macro ที่ข่าวนี้เลยนะฮะ1 ปีผ่านไป แปลแบบดราม่าหน่อยนะ และแล้ว 1 ปีที่ผ่านไป เฟดก็ยังคงสู้เงินเฟ้อเหมือนเดิม <laughs> ได้ลมไหมพันธมิตรให้เสียงนะ และแล้ว 1 ปีที่ผ่านไป เฟดก็ยังคงสู้เงินเฟ้อเหมือนเดิมนะฮะ1 ปีให้หลังครับ เทียบปีที่แล้วเป๊ะๆนะฮะ ถ้าเราย้อนไปดูไทม์ไลน์ผมให้ดูกราฟนิดหนึ่งกราฟไม่โกหกใคร ช่วงต้นปี 2022 เงินเฟ้ออยู่ที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมเอาเมาส์ชี้ดูเลยนะฮะ 5.2% สำหรับตัว core นะฮะcore PCE CPI อยู่ 6.1 PCE อยู่ 5.2 คุณดูนะ นี่คือปีที่แล้วนะนี่คือปีที่แล้ว เวลาเดียวกัน ประมาณนะประมาณแล้วกันนะเลื่อมๆหน่อยไม่เป็นไร คุณดูปีนี้นะ4.7 กับ 5.5 มันต่างกันไหม มันก็คำถามคือมันแทบไม่ต่างกัน มันก็ดิ้นดิ้นกันอยู่เนี่ย5.2 เป็น 4.7 ต่างกันเยอะไหม ไม่เยอะนะฮะ แล้วก็5.5 5. เท่าไหร่อะไร6.2 ไอ้ 6.1 เป็น 5.5 ก็ไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ในบทความนี้คนที่ออกมาพูดเนี่ย <coughs> ก็คือนักวิเคราะห์จาก LPL Financial นะฮะก็ออกมาพูดว่า เฮ้ย มันไม่ต่างกันเลยอะแล้ว 1 ปีที่ผ่านมาเราสูญเสียไปเยอะมากนะ กับตลาดที่มันลงแบบลงชิบหายเลยอะทุกคนบอกว่าพวกเราบาดเจ็บล้มตายหนักนะพอมันลงมาเยอะเนี่ยก็มีคนล้มเป็นโดมิโนอะไรก็ว่าไปนะตลาดมัน crash ลงมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้นเหตุมันก็มาจากการขึ้นดอกเบี้ยหนักๆนี่แหละเราผ่านการขึ้นดอกเบี้ยที่ครั้งที่มากที่สุดในประวัติการของโลกเลยนะ 0.5% 0.75% ซัดไป 4-5 ครั้ง ติดติดยาวๆเนี่ย 0.5 0.75 รวมๆกันเนี่ยตลอดทั้งปีคือสะบักสะบอมหนักมากจากเศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้ก็เริ่มไม่ดีแล้วนะฮะไม่ดีเหมือนเดิม ตอนแรกว่าจะเริ่มโอเค ตอนแรกก็ไม่ดีแล้วนะฮะแล้วก็พอมาดูเงินเฟ้อเฮ้ยชั้นไหนมันก็เท่าเดิมนะประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์คุณควินซี่คอปลีเนี่ยออกมาบอกเลยนะ They have a way to go นะฮะมันมีวิธีที่จะไปอยู่แต่เฟดเนี่ยเลือกทางนี้นะฮะสิ่งที่เขาพูดประโยคมาอันนี้อันหนึ่งน่าสนใจผมเลยหยิบมาให้ดูนะฮะบอกว่า this is not criticizing them นี่ไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์เขานะเขาในที่นี้คือเฟดนะ อย่าเข้าใจผิดนะนี่ไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์นะ This is to understand และนี่คือแค่ ทำความเข้าใจอยากจะทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ They don't know more about inflations than the average consumer สิ่งที่ทำที่ผ่านมาเนี่ยมันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเฟดเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักเงินเฟ้อหรือไม่ได้เข้าใจเงินเฟ้อดีกว่าคนธรรมดาทั่วไปอย่างเราๆหรอก เผลอๆคนอย่างเราๆยังเข้าใจมากกว่าในบางมุมเลยนะฮะมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณแก้ด้วยนโยบายบ้าอะไรเนี่ย 0.75 ยาวๆแล้วผลเท่าเดิมเนี่ย เผลอๆ แก้ด้วยท่าปกติคือ 0.25 ยาวๆทั้งปีที่แล้วเนี่ยตลาดก็ไม่ต้องหนักขนาดนี้แล้วก็ยังเท่าๆเดิมอยู่อะไรแบบนี้หรือเปล่านะนี่หมายถึงคุณควินซี่ จะพูดนะ บอกว่าเฮ้ยมันพิสูจน์แล้วก็ไม่ได้เข้าใจอะไรไปมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปเลยนะ This is important มันสำคัญนะการที่เฟดแบบไม่เข้าใจเนี่ยความเชื่อมั่นมันจะหายใช่ไหมล่ะ It is just their job to know นะฮะมันเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องเข้าใจนะมากกว่าเรา การที่เขาเข้าใจได้แค่เท่ากับเรามันไม่ใช่นะอันนี้คือมันไม่ work และนั่นแหละคือจุด ที่ทำให้โดนวิพากษ์วิจารณ์นะประมาณนั้นเลยนะเขาบอกเขาพยายามจะความเข้าใจเขาไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์นะแต่ว่าเขารู้สึกว่าเฟดไม่ได้เข้าใจเงินเฟ้อไปมากกว่าคนอื่นนั่นเนี่ยคือสำคัญพอจุดเนี้ยไม่ได้เข้าใจไปมากกว่าคนอื่นเขาก็เลยโดนวิพากษ์วิจารณ์ไงอะไรแบบเนี้ยนะฮะมาดูเพื่อนๆคิดยังไงนะมานั่งดูกราฟแล้วก็ รันทดใจอยู่เหมือนกันนะ <laughs> มันเท่าเดิมว่ะ แต่ว่าอย่างน้อยเทรนเมื่อกลางปีมันก็เหมือนจะขึ้นต่อไงมันก็ ไม่ขึ้นแล้วไงเท่าเดิมแต่มันก็ไม่ขึ้นแล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้จุดนี้มันจะลงนะ <laughs> ประเด็น <laughs> โอ้ปวดหัวเว้ยเศรษฐกิจมันแก้ยากจริงๆ